สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ที่บอกไว้ว่า บางคนถามมาใน YouTube นะครับว่าการ set ball screw กับค่า Mach3 เนี่ยทำยังไงฮะ อันดับแรกผมก็จะมาแนะนำก่อนว่าสำหรับเครื่อง CNC ผมนะฮะ CNC ผมก็อยู่ตรงโน้นนะฮะ โทษทีนะครับอยู่ตรงโน้นนะฮะ เห็นไหมฮะจูบตรงอยู่ตรงโน้น โอเค นะ ว่าผมใช้ ball screw ตัวไหนนะฮะแล้วผมก็จะมาบอกวิธีการ set up ball screw นะฮะ ถ้าเป็นแกน x แกน y นะครับผมจะใช้ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็น ball screw 1605นะฮะ1605ผมเรียกว่า ball screw 1605นะฮะส่วนเป็นขนาดยังไงเดี๋ยวผมก็ลงด้านขวามือให้ดูนะฮะ1605ตัวนี้นะฮะ1605ตัวนี้ มันจะใหญ่นะฮะมันจะใหญ่ขึ้น แกนมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้ตัว housing รองรับตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ในเวลาคุณเขียนแบบนะฮะคุณดูดีๆนะเพราะว่า ดูตรงนี้มันนะฮะ มันไม่เท่ากันกับ ไอตัวเล็กนะฮะ ถามว่า ทำไมผมต้องใช้1605นะครับ ผมใช้แกนนี้ในการทำแกน x กับแกน y นะฮะแกน x กับแกน y 1ไอ้ ball screw ตัวใหญ่นะฮะแรงขับ แรงเคลื่อนมัน ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ วิ่งไปได้เร็วนะฮะวิ่งไปได้เร็วเวลาเราปรับ เวลาเราปรับแบบนี้ฮะ เวลาเราปรับตัวนี้นะฮะ เวลาเราปรับ นี่ฮะเวลาเราปรับตัวนี้ฮะ ถ้าผมปรับไป4เท่าก็เป็น100นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมมาคุยทีหลังว่าปรับทำไมนะฮะ พูดถึง ball screw ก่อนตัวนี้เป็น1605 1605ก็คือระยะ pitch นะฮะระยะ pitch 5 มิลนะฮะ5 มิลคืออะไรเวลามันเดินไปรอบหนึ่งมันจะได้5 มิลนะฮะเราต้องไปบอก Mach ด้วยนะครับว่าเราต้องไปบอก Mach3 ด้วยนะครับว่า เดินไปครั้งหนึ่งอ่ะ1605มันเดินได้5 มิลนะฮะ วิธีการคำนวณนะฮะ วิธีการคำนวณ ตามภาพเลยนะฮะคุณก็เอา นะครับต่อนะฮะ1605ผมจะคิดให้ดูนะฮะ1605ตัวนี้ นี่นะฮะ ball screw 1605ตัวนี้ อันนี้1204 1204มันจะตัวเล็กผมใช้ขับแกน Z 1605ใช้ขับแกน X และแกน Y นะฮะ วิธีการคำนวณนะฮะผมจะใช้ตัวใหญ่ก่อนตัวนี้ก่อนนะฮะ1605 1605 รอบหนึ่งมันเคลื่อนไปได้ 5 มิลนะฮะ ผมจะหา punch ตรงนี้ punch ระหว่าง 1605 Ball Screw ตัวนี้นะฮะ กับ Mach3 ให้มัน match กันนะฮะ อันดับแรกคุณไปนี่เลย 360 องศานะฮะ stepping motor หมุนได้ 360 องศา หาร stepper องศา เวลามันหมุนไปทีละกิ๊ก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 มันหมุนได้ 1.8 นะฮะ ของใครเป็นอื่นก็หารอื่นนะฮะ เป็น 1.8 มันจะเท่า มอเตอร์ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะหมุนไปได้ 200 punch ต่อรอบหนึ่ง 200 punch ต่อรอบหนึ่งนะฮะ 200 punch ถามว่ารอบหนึ่งคืออะไรฮะ แสดงว่า มันหมุนรอบหนึ่งมันใช้ 200 punch เห็นไหมฮะ แล้วมันกินระยะไปได้ 5 มิลนะฮะ 5 มิลถ้างั้นคุณก็ต้องบอกให้ Mach3 รู้ คุณก็ต้องเอามิลหารออกมา เพราะว่า 200 punch มันได้ 5 มิล คุณก็หาร 5 ไปเลย หาร 5 5 คือระยะ pitch นะครับ 5 คือระยะ pitch เท่ากับ 40 นะฮะ แสดงว่า punch 40 ก็คือ ลูก <laughs> รอบหนึ่งมัน 200 punch ใช่ไหมฮะ 40 punch อ่ะ มันจะวิ่ง มาได้ 1 มิลนะฮะ มันจะวิ่งไม่ได้ 1 มิล แต่ถ้า ถามว่า accuracy เนี่ย ส่วนมาก 1 มิลเนี่ยเขาจะไม่ทำกันนะฮะ คุณดูนี่เป็นตัวอย่างนะฮะ ฝั่งซ้ายมือของผม 1 มิลตรงนี้นะฮะ ผมเอาเครื่องคิดเลขไว้ก่อนแป๊บนึงนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ1มิลตรงนี้ 001 ตรงนี้ เขาอันนี้เขาเรียกว่า driver นะฮะเขาเรียกว่า driver ผมใช้ TB 60 TB 6600นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เราต้องมาเซตตัวนี้ช่วยมันนะฮะ ถามว่า ถ้าคุณเล่น 1 มิลนะฮะ001 ตรงนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ 1 มิล ตัวคูณคือ 1 คือวิ่งไปได้ 40 punch อะ วิ่งไปได้ 40 punch ก็คือตัวนี้ นะฮะให้มันได้ 1 มิล accuracy มันคำว่า accuracy คืออะไร ค่าบวกลบมันไม่ได้ สมมุติถ้าคุณจะเดินกัดงาน 12.3 12.4 อย่างนี้ คุณคลาดเคลื่อนแน่นอนนะฮะ ฉะนั้นช่างส่วนใหญ่ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มตัวคูณนะฮะ ตัวคูณที่เอาของผมดีกว่า เวลาผมคูณนะ ผมจะคูณ 4 หรือ 8 นะฮะ ถามว่าถ้าคูณ 4 คืออะไร นะฮะ ถามว่าคูณ 4 ผมจะคูณเข้าไป จาก 40 punch ให้มันได้ 1 มิลนะฮะ 40 punch ให้มันได้ 1 มิล มันไม่มีใครจับให้ผมจับเองนะ40 punch ให้มันได้ 1 มิล ผมก็จะคูณ 4 เข้าไป ผมจะเซตไปที่ dip switch dip switch ไม่ใช่ dip <laughs> คูณ 4 นะครับ ผมก็จะคูณ 4 เข้าไปอ่ะ คูณ 4 เท่ากับ 160 นะฮะ 160สำหรับ ตัวนี้นะฮะ เนี่ย1605 160 แสดงว่า 160 พันมันจะได้ 1 มิลแสดงว่าความละเอียดมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า ถ้าคุณกัดงาน 12.50 อย่างนี้ผ่านฉลุยนะครับ ค่าบวกลบไม่ต้องพูดถึงนะฮะ วัดแทบไม่ได้นะฮะ อ้าว แล้วถ้าคุณอยากให้มันคูณ 8 ล่ะ ถามว่าคูณ 8 อันนี้มัน 160 พัน 160 พัน ปุ๊บ มันได้ 1 มิล มันละเอียดขึ้น เมื่อกี้ผมเอา 40 ผมกลับคืนมาใหม่ ใครที่ตามไม่ทันนะครับ เอา 360 ก่อน หาร 1.8 องศาของ stepping motor ได้ 200 หารนะครับ หารมิลที่ Ball screw คุณทำได้ 1605 ตรงนี้ ก็คือ ท้ายมันอ่ะ 5 มิลรอบหนึ่งก็คือหาร 5 หาร 5 เสร็จ เท่ากับเท่าไหร่ 40 40 รอบได้มิลหนึ่งนะฮะ 40 รอบมันได้มิลหนึ่งผมว่าความแน่นอนมันไม่ได้ ผมจะให้มันคูณสัก 8ให้มันคูณสัก 8 คูณ 8 เข้าไป คูณ 8 เท่ากับ 320 แสดงว่า 320 พัน 320 พันให้มันได้ 1 มิล 320 พันให้มันได้ 1 มิล แสดงว่า ค่า 1 มิลของคุณอ่ะโคตรละเอียดเลยฮะ แต่มันแลกด้วย <laughs> แลกมาด้วยอะไรรู้ไหมฮะ โอเค สมมติถ้าผมคูณ 8 นะฮะ คูณ 8 มันบอกว่า M1 M2 M3 1 ก็คือ on M2 off M3 on dip switch ตัวที่ 1 on off on นะฮะ คุณก็มาดูข้างหน้า ไอ้แรกต้องเป็น on อันที่ 2 ต้องเป็น off อันที่ 3 ต้องเป็น on อันที่ 4 เอาขึ้นบนไว้นะฮะ อันที่ 4 ก็เอาขึ้นบนไว้เป็น on ไว้นะฮะ แสดงว่า ตัว driver ตัวนี้มันคูณ 8 เห็นไหมฮะ คูณ 8 ก็คือ คุณต้องเอาค่า 320 ตรงนี้ ไปป้อนให้พัน เอ้ย ไปป้อนให้Mach3รู้เลย เห็นไหมฮะ แต่คุณแลกมาด้วยอะไรรู้ไหมครับ ความช้าครับ ความช้า ถ้าคุณปรับ speed เยอะๆ ปรับ speed เยอะๆแทนที่มันจะเร็ว มันก็ไม่เร็วนะฮะ ถามว่าถ้าคุณคูณ 2 ล่ะ ถ้างานคุณไม่สำคัญมาก คุณคูณ 2 พอครับ คุณจะปรับ speed ได้ จูดจาดจูดจาดจูดจาดเลย แต่ว่า accuracy คือความเที่ยงตรงคุณจะน้อยนะฮะ ความเที่ยงตรงคุณจะน้อย เห็นไหมฮะ ถ้าอันนี้ผมใช้ ball screw set นะฮะ แกน x เห็นไหมแกน x กับแกน y ส่วนแกน z ผมใช้ 1204ผมคิดว่า 1605 คือ มันเป็นแกน 16 มิล 055 5 5 ตัวหลังนั่นคือ pitch 5 มิล ส่วน 1204 ตัวนี้ 04 ตัวหลังก็คือ pitch 4 มิลนะฮะ เมื่อคุณได้ตัวนี้แล้วนะฮะ โอเค คุณเอาค่า 320 ตัวนี้ไปเซตแกน x แกน y นะฮะ ส่วนแกน z ผมมาทำให้ดู โอเค แต่อย่าลืมว่า ตัวนี้คุณคูณ 8 นะฮะ คูณ 8 เพราะคุณ ทำ dip switch on 1ไหม on 2 off 3 on 4 on ไว้ ตัวนี้ไม่เกี่ยวแต่ว่า อา4เอา on ไว้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะอ้าวเข้าไปเซต Mach3 กันเลย โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่คุณเมื่อกี้คำนวณกันพอได้หรือยังครับ ถ้าคำนวณได้แล้วนะฮะ โอเค คุณเข้ามาในโปรแกรม Mach3 เลยนะฮะ Mach3 ตรงนี้เลยนะฮะ นะอันดับแรกเห็นไหมฮะ อันดับแรก คุณกด reset ก่อนนะฮะ reset ตรงนี้ก่อน เปล่า อันดับที่2นะฮะ คุณไปที่ config มาที่ motor tuning เห็น motor tuning ไหมฮะ คุณคลิกที่แกน x นะฮะ อันดับแรกคุณคูณเท่าไหร่เข้าไปนะฮะ อันดับแรกคุณคูณเท่าไหร่เข้าไป โอเค คุณได้แกน x กับแกน y 320 นะฮะ เพราะคุณคูณ 8 เข้าไปนะฮะ คุณก็มาใส่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรง stepper นี่ stepper นี่ฮะ stepper ไม่ใช่ stepper ใส่ไป 320เลยนะ320 นะ อะไร velocity ตัวนี้นะ คุณใส่600 600 ถึง 1,500 ก็ได้ แต่อย่างนี้นะฮะ ถ้า 320 ตัวนี้คุณลดลงมาหน่อยนะ ให้ยอดมันเป็นอย่างนี้พอเนี่ยดูตามผมนะ ผมคลิกตามนี้นะฮะ ให้ยอดประมาณนี้พอนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ แล้วมันจะสัมพันธ์กันนะฮะผมเอาสัก900ก่อน นะฮะ900ก่อน ยอดมันจะตกลงมาเห็นไหมฮะยอดมันจะตกลงมายอดนี้ก็สวยนะฮะ แล้วคุณมา acceleration นะฮะ x ตัวนี้นะฮะ x ตัวนี้นะฮะ ใส่ไปสัก200ก็ได้นะฮะ แล้วตรงนี้มันจะคำนวณเอง ตรงนี้ step punch ตัวนี้นะครับ ใส่3 ถึง 5ไว้ฮะมันผมคิดว่ามันจะเป็นระยะหน่วงนะฮะ ระยะหน่วง ใส่3ก็ได้ใส่5ก็ได้นะฮะนี่ขนาดนี้พอดีนะ ใส่3ก่อนถ้าคุณใส่0หรือไม่ใส่เลยมันจะลำบากคือมอเตอร์จะวิ่งไปแล้วก็ กระชากไปเลยนะฮะก็คือไม่ delay ไม่หน่วงคิดว่านะฮะโอเคเห็นไหมฮะ ใส่เสร็จตรงนี้คุณมา save ที่ตรงนี้ครับ save axis setting ปั๊บมันถึงจะ save ให้แกน x นะฮะเห็นไหมฮะ320 900 20ปุ๊บ33ต่อไปแกน y แกน y เหมือนกันนะเพราะคุณใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันใช้ไม่ใช่มอเตอร์เดียวกัน มอเตอร์ทุก3ตัวใช้ตัวเดียวกัน คุณใช้แกนของ ball screw ตัวเดียวกัน1605ก็คือ16มิลแล้วก็ระยะ pitch 5ใส่เหมือนเดิมกับแกน z x y 320นะฮะ ระยะตัวนี้คุณใส่ไป900แล้วคุณมาเปลี่ยนเป็น1,000ก็ได้นะฮะ เวลา ถามว่าเวลา คุณเร่งเพิ่ม feed อะ ถ้ามันเร็วไม่จับใจนะคุณมาเปลี่ยนตรงนี้ นะฮะ1,200 1,300ก็ได้ แล้วคุณจะชินมือนะฮะถ้าคุณมาใส่ตัวนี้1,500ถึง 2,000นะฮะตัวนี้ ผมมองว่าผมเคยทดลองได้ถึง 2,000นะฮะแต่ว่า ชิ้นงานจะไม่ smooth นะฮะใส่ไปสัก1,500นะฮะตัวนี้ แต่อันนี้ผมให้ใส่900ก่อน อันนี้เท่าไหร่สัก200มาสัก200ก่อน อันนี้ค่าเป็นหาเองนะผม excellent คือผมก็ไม่แน่ใจว่าค่าอะไรนะผมก็ใส่ประมาณนี้ครับโอเค33ตัวนี้ แล้วก็ save เห็นไหมให้ค่ามาอย่างนี้มันจะสวยนะฮะค่ามาอย่างนี้มันจะสวยนะฮะ โอเค นะฮะ โอเคนี่สำหรับแกน Z X นะฮะ โอเค เป็นไงฮะง่ายไหมฮะ เซตเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแกน x แกน y ต่อไปเป็นแกน z นะฮะ แกน z อ่ะผมข้ามไปข้ามมาเนี่ย โอเคพักไว้ แกน z นะฮะ คุณดูตัวนี้ฮะ1204เห็นไหมฮะ1204 ball screw อันนี้เป็น อะไร เป็น housing เขาเรียกว่า housing นะฮะ diameter มันจะนะฮะเวลาซื้อมานะฮะ รูตัวนี้ กับ housing ตัวนี้ระยะมันจะ แตกต่างกันนิดนึงนะฮะเวลาเอายัดเข้าแล้วสกรูหมุนตรงนี้ฮะ คุณพยายามฝืนนะฮะพยายามออกแรงฝืนหน่อยบางครั้งก็เข้ายากนะฮะ บางครั้งก็เข้ายากนะฮะ เวลา ball screw ตรงนี้ไอ้ housing ตรงนี้นะฮะคุณก็ซื้อให้มันใหญ่กว่าตรงนี้ไว้นะฮะเพราะว่าระยะรูมันเป็นตัวยึดมันไม่เกี่ยวกับ housing เลยนะฮะตัวนี้ผมจะพาคำนวณ1204ไอ้ตัวนี้ผมใช้แกนทำแกน Z เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ แกน Z ผมมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง Z ของเครื่อง CNC Mach3 นะฮะโอเคผมจะพาคำนวณ1204 ตรงนี้ นะฮะ อันนี้เป็นตัวขยายนะฮะตัวขยายของแกน Z โอเค เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังผมจะพามาทำกล่อง control นะฮะ ติดตามผมนะครับแล้ว subscribe ให้หน่อยนะครับสับตะไคร้ให้หน่อยนะฮะ เพราะวันนี้ก็คือมาเปิดเผยความรู้อยากให้ทุกคนมี CNC นะฮะคุณเอาไป apply อะไรก็ได้นะฮะ apply เป็นเลเซอร์ก็ได้เดี๋ยววันหลังผมใส่เลเซอร์ให้ดูโอเค โอเคโอเค1204ตัวนี้นะฮะ มอเตอร์คุณเห็นมอเตอร์ตรงนี้ไหมฮะ นี่นะฮะมอเตอร์ตรงนี้ มอเตอร์ตัวนี้มันหมุน360องศาคุณตั้งเลย360องศาเอา360องศา องศาแต่ละองศาเอ้ยมันหมุนไป step หนึ่งอ่ะมันได้ 1.8 คุณก็หาร 1.8 ได้เท่าไหร่ฮะ ได้200แสดงว่า1,000อ่ะรอบหนึ่งอ่ะมันเคลื่อนไปได้200ก็คือตัวนี้1204รอบหนึ่งอ่ะ200พันมันเคลื่อนไปได้4มิล4มิลฮะ คุณเอามิลมันมาหารเลยฮะ <coughs> หาร4นะฮะออกมาเท่าไหร่ฮะ50นะฮะ <coughs> ออกมา50แกน Z ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะฮะขอแค่มันลงนะฮะแกน Z ผมจะเอาตัวคูณ ของแกน Z ผมเอาใช้4นะฮะ ใช้4 M1 นะฮะคุณเห็น M1 ตรงนี้ไหมฮะมัน M1 M2 M3 ผมจะคูณ4 100 100นะฮะโอเค จับ2ตัวไม่ได้นะโอเคผมจะคูณ4คูณ4เท่ากับผมได้200ผมได้200นะฮะ ผมได้200แล้วผมก็จะเอาไปเข้าในมัส ได้200ผมคูณ4ตัวนี้ผมคูณ4 4มันคืออะไรวางก่อน4คือ100ผมต้องมา ปิด dip switch เปิด diff 1นี่เป็น on นะฮะ1 0 3ต้องเป็น0เอา3ลงมาฮะโอ้ย มือใหญ่ อึ๊บเห็นไหมฮะ เอา1นี่เป็น on นะฮะเห็นไหมฮะ1เห็นหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามองง่าย1ขึ้นไป1 on on ก็คือ1 0 2 0 1เอา1 0 0เดี๋ยวนะ อ้าวคูณ4นะฮะอย่าทำผิดนะฮะ1 0 0 1 0 0แสดงว่าคุณก็ต้องเอา3ลงมาเห็นไหมฮะ100แล้วเอา4ขึ้นไป4นี้ควรเป็นตัวเต็มนะฮะ4นี้เอาขึ้นข้างบนไว้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะคุณทำ dip switch คุณด้วยนะฮะเวลาคุณปรับมอเตอร์ทำเสร็จแล้วคุณก็เอาค่าตัวนี้เห็นไหมฮะค่า200นี้ไปบอกมาสนะฮะไปบอกแกน Z ของมาสให้เขารู้จัก นี่ฮะแล้วมันจะ เขาเรียกว่าอะไรลงตามมิลนะฮะลงตามมิล 1.4.5 1.6 1.7 มันลงได้หมดนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเซตง่าย ball screw ผมว่า ball screw กับสายพานผมแนะนำให้ใช้ ball screw มากกว่า นะฮะ accuracy มันได้แต่ถ้าเป็นเกิน2เมตรขึ้นไปคุณก็อาจจะใช้สายพานก็ได้นะฮะ ใช้สายพานก็ได้ส่วนสายพานก็มีเซตอีกหลายวิธีหนึ่งนะฮะถ้าผมใช้สายพานเมื่อไหร่เลยผมจะมาแนะนำนะครับเอาตัวนี้ไปเข้าในแกน Z มัดก่อน โอเคครับผมไปเลยครับ
แล้วกลึงไม่ได้แล้วก็กลึงเป็นระยะที่เข้ากับ อะไร coupling มันนะฮะ ไม่ตรงนะไม่ตรงมันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงนะผมแนะนำให้คุณใช้พอดีนะฮะลองคำนวณพอดีนะโอเคแกน Z ผมใช้1204นะฮะ12มิล12มิลนะฮะแล้วก็ระยะ pitch รอบหนึ่ง4มิล อันนี้ผมเท่าไหร่200แกน Z 200นะคุณหามาได้200มันจะสัมพันธ์200เสร็จคุณก็ใส่สัก800ก็ได้ อันนี้ใส่200โอเคอันนี้33อันนี้มันสูงโด่งอยู่นะฮะ มันสูงโด่งอยู่ เมื่อกี้ stepper ตัวนี้200 200อ่ะผมเพิ่มตัวนี้อีก ให้เป็น1,200นะ ดูมันจะลงมาไหมเห็นไหมฮะมันลงมาคุณใส่สัก1,000นะฮะ อย่าให้มัน เกินมากนักผมก็ไม่รู้ว่าผม คือถ้าขนาดนี้ผมว่ามันสวยดีนะฮะสวยดี อันนี้ก็ สัก300นะ มันไม่ให้มันจะคำนวณเองนะ โอเค นะฮะมันก็เสร็จแล้วนะฮะลองดู x 300 900 y Ball screw 160 1605โอเค z Ball screw 1204นะฮะคุณทำเสร็จแล้วคุณอย่าลืม save ตรงนี้นะฮะทุกครั้งนะฮะถ้างั้นค่ามันไม่ขึ้นมาให้ โอเคนะฮะการ set ball screw ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ ที่รับชม